ขอบคุณครับ ชายคนหนึ่งล้มวัวตัวใหญ่ จากนั้นเขาก่อไฟขึ้นย่างวัว เขาหันไปบอกลูกสาวของเขาว่า ไปลูก ไปเรียกญาติญาติไปเรียกเพื่อนๆ ไปเรียกเพื่อนบ้านมากินกับเรา คืนนี้เราจะมาปาร์ตี้สนุกกัน ลูกสาวของเขาวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านและตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย บ้านพ่อของหนูไฟไหม้ใหญ่แล้ว มาช่วยพ่อหนูดับไฟที ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้น คนกลุ่มหนึ่งออกมาจากบ้านพร้อมถังน้ำผ้าผืนใหญ่และอุปกรณ์ที่พวกเขาคิดว่าจะมีประโยชน์ในการช่วยดับไฟ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เสียงร้องขอความช่วยเหลือของลูกสาวเขา คนที่มาช่วยได้กินวัวกันจนอิ่ม และฉลองกันสุดเหวี่ยง พ่อของเธอที่งงตั้งแต่ต้นเรื่อง หันไปถามลูกสาวว่า เอ๊ะ คนที่มากินกับเราเนี่ย พ่อแทบไม่รู้จักเลยอะ บางคนพ่อไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำ แล้วญาติญาติเพื่อนๆของเราล่ะอยู่ไหน ทำไมพวกเขาไม่มากัน ลูกสาวของเขาตอบว่า คนที่เขามาเขาตั้งใจมาช่วยเราดับไฟ ไม่ได้ตั้งใจมากินอย่างเดียว คนเหล่านี้สิคู่ควรกับน้ำใจและน้ำพักน้ำแรงของพวกเรา ถ้าวันนี้คุณเกิดปัญหาในชีวิต คุณคิดว่าจะมีใครวิ่งมาหาคุณพร้อมทุกอย่างที่เขามีเพื่อช่วยเหลือคุณบ้าง เก็บคนเหล่านั้นไว้ในหัวใจ คนที่ไม่แยแสตอนคุณลำบาก ไม่ควรเสนอหน้ามางานเลี้ยงตอนคุณสำเร็จ